หมานแม่จ้าออกลูกแม่
ออกตัวไหนเหรอ
ออกลูกเป็นเลขแม่จ้า
หกหนึ่งบ่เหรอ
ค่ะ
โอ
บานี้มาอีกแล้วเด้อจ้ามาอีกแล้ว
้ เออ
นั่งมากอกวะ
เออ
นั่งกอกบ่
นั่งกอก
มะกอกเฮ้ย
นั่งกอกบ่นี่
แม่กวากแม่กวาก
บาดนี่
แม่กอก
โอ
จ้า
ป๊
้
แม่แม่กวาก
าด
ป๊าด
มาอีกเลยแม่จ้านี่มองโซ่มองหมานเพิ่นมาอีกแล้วพี่น้อง
คืองามแท้บักกอกแม่
หน่วยประกอบบัง
อ่า
แม่พญากอก
เออ
โอ้
เนี่ยน่ะ มองเนี่ยน่ะโซ่อีหลี
พี่น้อง
ต้นประกอบเจ้าเก่าจ้ะพี่น้อง
วะเนี่ยเนี่ยเนี่ย โซ่อีหลีน่ะ
บักกอกคืองามแท
แต่จัด้ตัดแต่พานจ้ะ
พี่น้องเบิ่งดิ
สะออนเนาะ
ข้างล่างไม่เห็นชัดนะ
ยายถือ
แล้ว
บ่เห็นแหม
ไหมยายถือดีๆโอเค
ข้างล่างไม่เห็นสั้นเหรอคะ
ครับ
เอ้ายายบ่น่ะยายบางติ
อ่า
ต้น
โอ้ย
แล้วแม่ยายเฒ่าโอ้
ประกอบเจ้าเดิม
โอ้
ย
ย
ยายเฒ่าอีกแล้วพี่น้อง
ฟังฟังฟังสิเว้าสู่ฟัง
เอายายเฒ่าสิเว้าสู่ฟัง
อย่าเว้าแห้งหลาย
โอ้ยอย่าเว้าแฮงพี่น้องอย่าเว้าแฮง
อ่าอย่าเว้าแห้งอยากอายเพิ่นอันบอกเขาเจ้ามาลานปั้นงวดวังนึงนี่แหม่ต้นมะกอกออกเลขแหม่อันงวดนี้นั่นคันผู้ใดอันขึ้นฮอดต้นมะกอกให้ให้เบิ่งเอาดีๆเด้อจ้าเด้อแต่ว่ากะนี่ละโชคไผโชคมันเนาะค่ะเนาะคันผู้ใดหมานคันผู้ใดมีโชคมีลาภก็ให้เบิ่งเอาอยู่นี่เด้อค่ะ
อายเพิ่น เออ
เด้อให้ติดตามเบิ่งของน้องแพนของแม่เย้าล้านปั้นเด้อจ้าเด้อ
เออ
คันโซ่คันหมานไก่มาล้านปั้นอีกคือเก่านี่ละ
มาลันปันคือเก่าพี่น้อง
เออคือวังหนึงนี่ล่ะเด้อจ้าเด้อ
จ้ะ
งามขนาดโซกๆมัน
โชคๆหมานๆกัน
จ้า
ๆปาดบักกอกงามขนาด
มะกอกกะหน่วยงาม
ปาดเป็น
มากอกโศกมัน
งาม
ตาราคาแพงแท้
จ้ะ
โอ
งวดนี้ก็ได้
้ยแม่บาง
เออ มากอกโศกมัน
สมางามแท้งามหลาย
บักกอก
สะออนเด
เอ้
พี่น้อง
อมักบ่มักบ่แม่เย้า
หมันหมานมักมัก
โอ
อืมมัก้มักว่าซั่นมักหยังน้อมักบักกอกหรือมัก
เออ มักบักกอกมักสุอย่างเลย
หรือ หรือมักคนถือคะ
เออ <laughs> มักสุอันที่เห็นอยู่นี่
เออ
มักหลายล่ะค่ะ
เออค่ะ
โอ
เออ
ค่ะจัดเลย้นะค่ะเด้อ
สะออนสะออนบักกอกพี่น้อง
จัดเลยค่ะ
จัดเลยค่ะ
มักก็
เบิ่ง
ต้นมะก
กิน
คักๆเด้อพี่น้อง
อก
บักกอกงามงาม
เดี๋ยวเบิ่งหน้าคนดิบัดนี้ โอ้
เออ
ยายเฒ่าคือเก่าอยู่พี่น้อง
ใหญ่เท่าคือเก่า
เออผู้เก่าผู้เก่า
เออ
ผู้เก่าอยู่
จ้า มะกอกโชคหมานร่ำรวยกันจ้า
เฮงเฮง เฮงเฮงรวยรวยหมานหมานเด้อจ้าเด้อ
มะกอกล้านปั้นเด้อพี่น้อง
เออร้านปั้น
หมันหมานกันค่ะ
หมานงวด
งวด
วันนี้มาอีกค่ะพี่น้อง
ค่ะ งวดที่แล้วเนี่ยก็หมานกันแล้วงวดนี้ก็ให้เฮงเฮงปังปังรวยๆกันจ้า
ค่ะ จ้า สาธุ สาธ
สาธุุ